โอ้โห นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย ในตลาดหุ้นยา ผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 2025 เพิ่งออกมาสดๆ ร้อนๆ เลย หุ้น Eli Lilly หรือ LLY เนี่ยดิ่งหนักมากตั้ง 11%เลยนะคะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วกำไรดีเยี่ยมเลย
ครับ สวนทางกันเลยกับคู่แข่งสำคัญอย่าง Novo Nordisk หรือ NVO นะครับ อันนั้นหุ้นพุ่งไป 10%ทั้งที่ผลประกอบการดูก็ผสมผสมนะครับ แถมยังปรับลดคาดการณ์ทั้งปีอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ มันดูขัดกันมาก ๆ เลย น่าสับสนจริง ๆ วันนี้เราคงต้องมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยละค่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในตลาดกลุ่มยา GLP-1 ที่แบบโหมูลค่าตลาดตอนนี้มหาศาล 2 แสนล้านดอลลาร์เลยนะคะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก จริง ๆ แล้วมันสะท้อนภาพการแข่งขันที่ดุเดือดในกลุ่มยานี้ได้ดีเลยครับ กลุ่มยาที่ช่วยเรื่องเบาหวาน ลดน้ำหนักที่กำลังเป็นเมกะเทรนด์ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละบริษัทเลยดีกว่าครับว่าปัจจัยเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไร
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มที่ LLY ก่อนเลย ทำไมคะ ทำไมหุ้นร่วงแรงทั้งที่ผลประกอบการ Q2 ดูดีมาก รายได้ก็โอ้โห 15.56 พันล้าน โต 38%สูงกว่าคาดอีก กำไรต่อหุ้นหรือ EPS ก็ 6.31 ดอลลาร์ โตตั้ง 61%สูงกว่าคาดเหมือนกัน แล้วยังปรับเพิ่มคาดการณ์ทั้งปีอีกนะคะ ตัวเลขแบบนี้ปกติหุ้นน่าจะวิ่งสิคะ
คือตัวเลขผลประกอบการเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแกร่งมาก ๆ ครับ ยาหลัก Mounjaro ก็ทำรายได้ไป 5.2 พันล้าน Zepbound ยาลดน้ำหนักตัวดังก็ทำไป 3.38 พันล้าน ทำให้ส่วนแบ่งตลาดในสหรัฐของ LLY กลุ่ม Incretins เนี่ยยังสูงอยู่มาก ๆ ครับ ประมาณ 57-60%เลย
ค่ะ แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้ตลาดผิดหวังล่ะคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ มันอยู่ที่ผลการทดลองยาตัวใหม่ ที่เป็นยาแบบเม็ด ชื่อ Orforglipron
อ๋อ ยาเม็ดตัวนี้ที่หลายคนจับตามองมาก ๆ ว่าจะเป็น game changer ใช่ไหมคะ แล้วผลเฟส 3 มันเป็นยังไงเหรอคะทำไมตลาดถึงผิดหวังขนาดนั้น
ผลออกมาคือยาช่วยลดน้ำหนักได้เฉลี่ย 12.4%ใน 72 สัปดาห์ครับ
12.4%ก็ดูโอเคนะคะ
คือมันผ่านเกณฑ์นะครับ แต่ว่าตัวเลขเนี้ยมันต่ำกว่าที่ตลาดคาดหวังไว้เยอะพอสมควรเลย ตลาดคาดกันไว้แถวๆ 13-15%หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ แล้วที่สำคัญคือมันยังน้อยกว่ายาฉีดตัวเก่งของ LLY เอง อย่าง Zepbound ที่ทำได้ตั้ง 20.2%
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือดีแต่ไม่ดีเท่าที่คาดหวังไว้ แล้วก็ยังสู้ยาฉีดตัวเองไม่ได้
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีเรื่องอัตราการหยุดยาหรือ drop out rate เพราะผลข้างเคียงอีกประมาณ 10.3%
งั้นความหวังที่ว่ายาเม็ดตัวนี้จะมาปฏิวัติวงการ แทนที่ยาฉีด แล้วทำให้ LLY ทิ้งห่างคู่แข่งไปเลย มันก็เลยดูเหมือนจะยังไม่เกิดขึ้นง่ายๆสินะคะ
ถูกต้องครับ มันเหมือนดับความหวังในระยะสั้นลงไป แล้วประเด็นสำคัญอีกอย่างคือ หุ้น LLY เนี่ย มันถูก price for perfection ไปแล้ว
Price for perfection หมายความว่าไงคะ
ก็คือตลาดได้ให้มูลค่าหุ้น LLY ไว้สูงมากๆมากๆแล้วครับ โดยคาดการณ์ว่า Orforglipron เนี่ย จะประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย เพราะผลมันออกมาแค่ดี แต่ไม่ใช่ดีสุดยอดอย่างที่ฝันไว้ มันก็เลยเกิดแรงเทขายหนักได้ แม้ว่ากำไรจริง ๆ จะดีมากก็ตาม
เป็นบทเรียนเลยนะคะว่าในวงการไบโอเทคเนี่ย ผลทดลองยามันสำคัญกว่าตัวเลขกำไรจริง
ใช่เลยครับ น้ำหนักมันต่างกันเยอะมาก
ๆ โอเคค่ะ พอเห็นภาพฝั่ง LLY ชัดแล้ว คราวนี้ยิ่งสงสัยใหญ่เลยค่ะว่า แล้วทำไม Novo Nordisk หรือ NVO ถึงวิ่งสวนขึ้นไปได้ 10%ทั้งๆที่ตัวเลข NVO เองก็ไม่ได้perfect เลยนะคะ Q2 รายได้ก็ต่ำกว่าคาดนิดหน่อย แถมยังลดคาดการรายได้กำไรทั้งปีลงอีกด้วย
ครับ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่า relief rally ครับ
Relief Rally คือโล่งใจเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือพอข่าวร้ายของ LLY ออกมา เรื่อง Orforglipron ไม่ปังเท่าที่คิด มันก็กลายเป็นข่าวดีของ NVO ไปโดยปริยาย ความกลัวว่า NVO จะโดนยาเม็ดของ LLY มาแย่งตลาดไปเร็วๆนี้ มันก็ลดลงไปเยอะเลย
อ๋อ หมายความว่าตลาดก็เลยมองว่ายาฉีดตัวหลักของ NVO อย่าง Wegovy กับ Ozempic เนี่ย น่าจะยังครองตลาดไปได้อีกนานหน่อย NVO ก็เลยมีเวลาหายใจมากขึ้น
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ NVO ได้ breathing room เพิ่มขึ้น ก็มีเวลาไปพัฒนายาใหม่ๆ ของตัวเอง หรือไปแก้ปัญหาที่มีอยู่ โดยเฉพาะเรื่องยาเลียนแบบหรือ compounded drugs ที่พวกคลินิกลักลอบผสมขายถูกๆ แล้วแย่งลูกค้ากลุ่มจ่ายเงินสดไป อันนี้กระทบยอดขาย NVO อยู่ประมาณ 10%เลยนะครับ
อืม ทั้งที่ NVO เองก็ประกาศลดต้นทุน หยุดโครงการยาบางตัวไป แต่พอคู่แข่งสะดุด ตลาดก็กลับมามองบวกแทน
ใช่ครับ ในวันนั้นปัจจัยเรื่องคู่แข่งมันมีน้ำหนักมากกว่าปัจจัยลบของตัวเอง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นถ้าให้สรุปเป็นSWOT สั้นๆ ของทั้งสองบริษัทณตอนนี้จะเป็นยังไงคะ
ได้ครับ เริ่มที่ LLY นะครับ จุดแข็ง strength แน่นอนคือนวัตกรรมครับ ยาเขาดีจริง to supply ได้ การเติบโตก็สูงมาก จุดอ่อน weakness ก็คือผล Orforglipron ที่พลาดเป้าไป แล้วก็ valuation หุ้นที่แพงเพราะความคาดหวังสูง โอกาส opportunity ก็ยังเป็นยาเม็ด Orforglipron นี่แหละครับ ถ้าพิสูจน์ตัวเองได้อีก หรือการขยายตลาดต่างประเทศ อุปสรรค threat การแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แรงกดดันจากความคาดหวังของตลาดเอง
ค่ะ แล้ว NVO ล่ะคะ
ส่วน NVO จุดแข็ง strength คือการเป็นผู้นำตลาดโลกในกลุ่มยาฉีดแบรนด์ Wegovy Ozempic นี่แข็งแกร่งมาก จุดอ่อน weakness ก็คือโดนกดดันจาก compounded drugs แล้วก็การที่ต้องปรับลด guidance ลง โอกาส opportunity ก็คือการฟื้นความเชื่อมั่นกลับมานี่แหละครับ หลัง LLY สะดุด แล้วก็ใช้เวลาหายใจที่ได้มาให้คุ้มค่าที่สุด พัฒนายาใหม่ ปรับโครงสร้าง อุปสรรค threat ก็ยังเป็นการเสียส่วนแบ่งตลาดให้ LLY นะครับ แม้จะช้าลงหน่อย แล้วก็พวกความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบ ราคายาต่างๆ
ชัดเจนเลยค่ะ ภาพรวมมันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่า ตลาดนี้มันอ่อนไหวกับความคาดหวังมาก ๆ เลย LLY ดีแต่ไม่พอตามคาดก็ร่วง NVO มีปัญหาแต่ได้ประโยชน์จากการเปรียบเทียบกับคู่แข่งก็ขึ้น
ตรงประเด็นที่สุดครับ นี่คือพลวัตของหุ้นกลุ่มไบโอเทคเลย มันซับซ้อนและก็ไวต่อข่าวสารมาก ๆ
คำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อเลยค่ะ การสะดุดของ LLY ครั้งนี้มันจะเป็นแค่อุปสรรคสั้น ๆ หรือจะเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงในสงครามยาลดน้ำหนักครั้งนี้เลยคะ แล้ว NVO จะใช้เวลาทองที่ได้มาแบบไม่คาดฝันนี้ พลิกเกมกลับมาชนะในระยะยาวได้จริง ๆ หรือเปล่า
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากครับ และคงต้องติดตามกันยาวๆเลย ตลาดยา GLP-1 นี่ยังมีเรื่องให้เราตื่นเต้นให้วิเคราะห์กันอีกเยอะแน่นอนครับ
แล้วผู้ฟังทุกท่านล่ะคะ มีความเห็นยังไงกับสถานการณ์ของสองยักษ์ใหญ่นี้บ้าง ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกข้อมูลแบบนี้อีกค่ะ